ครับ มาดูอาจารย์ตะอีกรอบนะครับเรามาอยู่มุมด้านบนครับผมเนาะ มาอยู่บนคันดินด้านบนครับมาดู การทำงานของเจ้า SK 200 SM ครับกับการขุดลอก แก้มลิงครับงานของกรมชลประทานครับ control โดยอาจารย์ตะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการแต่ง slope ครับดึง slope ครับแต่ว่ายังไม่เสร็จครับดึงให้เป็นรูปร่างก่อน แล้วค่อยลงไปปาดด้านล่างใหม่อีกรอบหนึ่งครับเนาะ นี่ฮะ ให้ดูความเร็วความแรงของรถ ทักษะคนขับครับ ฝีมือว่า control หรือวงสวิงจะเร็วขนาดไหนครับ จัดจ้านหรือเปล่าเนาะ ไม้แค่ขี้ฟันไปไหนเนี่ย ดินติดเต็มฟันเลยครับดินติดเมื่อกี้เลย ให้ดูไปลองพลางให้ดูไปเรื่อยๆเนาะให้ดูไป ให้ดูการทำงานของรถไปก่อนครับเนาะ เกียร์ครับเกียร์ พรุ่งนี้ ถ้ากล้องตัวถ้าได้ทำงานช่วงเช้าก็ผมว่า ตรงนี้ก็น่าจะคืบหน้าไปเยอะครับ วันนี้จะให้อาจารย์ต้านนี่นะครับ ดึง slope ต่อแล้วก็ให้ อาจารย์เต้ครับหรือว่าอาจารย์ปลั๊กเนี่ยมาขับเจ้า XCMG และให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ย control เจ้าซานี่หรือว่าคูโบต้าก็ได้ครับให้อาจารย์เต้เนี่ยขับ ซานี่ SY 1354ยังไงก็จะหาอาจจะเรียกทีมงาน อาจารย์โอนหรืออาจารย์ แอบมาช่วยครับเนาะสักวันเนาะ มาช่วยกัน ดึงดินเคลียร์ดินให้เร็วที่สุด ให้ได้เยอะที่สุดครับพอดีว่าช่างตำรวจมาตั้งแนวให้ผมแล้วเนาะ เรารู้แนวรู้ที่แล้ว ได้แนวได้ตำแหน่งแล้วทีนี้ก็เริ่มลุยครับ ผมว่าจบภายในไม่กี่วันนี้แหละครับ จบด้วยทีมงานพวกเราจบด้วยฝีมือพวกเรานี่แหละครับไม่มีปัญหาแน่นอน จบแน่นอนจบไม่เจ็บเจ็บไม่แรง เจ็บก็ทนเอาครับ อดเอาครับผมเนาะเจ็บก็ต้องอดทนเอาก่อน นี่ ยัดดินเข้ามาครับเนาะ ไม่เยอะพอดีครับถือว่าพอดี แล้วก็มาทำคลิปทุกๆวันครับคลิปพวกเราก็อาจจะ ไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายครับก็ให้ดูเรื่องของบรรยากาศ หรือคนที่เขาชอบรถเนาะอยู่ในเรื่องคนที่ชอบรถ อยากดูรถเนาะชอบรถ เพราะว่าตรงนี้ มันลึกครับเนาะก็เลย slope แล้วก็เรียกว่า ปั้นคันสูง ทำงานยากนะครับไม่เหมือนขุดบ่อความลึก2 เมตร ความสูงของคันไม่เยอะก็จะดึงง่ายตัด slope ง่ายครับอันนี้ก็ตัดยากหน่อยครับเนาะ ถ้าคนไม่เคยทำก็จะลำบากนะครับเครียดนิดนึงนะครับนะ ถึงจะยากก็สู้ครับต้องสู้ครับผมเนาะ ผมเข้าใจครับสู้สู้สู้ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับนะฮะใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับหน้างานพวกเรา วันนี้วันหวยออกนะครับวันครูเนาะ ไม่รู้ว่า พวกเราจะโชคดีหรือเปล่าเนาะไม่แน่ครับ เจ้าที่เจ้าทางตาปู่ย่านี่ให้อาจจะให้โชคพวกเราก็ได้ครับเนาะ ปรับปรุงสถานที่ให้ท่านให้สวยงามให้น่าอยู่ ให้สะอาดสะอ้าน ไม่ได้ ให้ไม่มีป่ารกทึบครับเนาะ ทำความสะอาดอย่างดีนะ ขุดเจาะออกมาได้อย่างสวยงาม เนาะ เดี๋ยวโดนตูด เดี๋ยวเอามือดัน ตัวเหยียบไม้อะเนาะ มุมนี้ อาจารย์ตะจะว่ายังไงทำยังไงต้องมาดูทักษะของอาจารย์ตะครับตอนนี้โยนดันขอนไม้ขึ้นอีกรอบนึงครับเนาะขอนไม้ที่หรือว่ารากไม้ที่อยู่ด้านล่างกันเนาะ ขึ้นไป เห็นไม้เจ้าของเห็นไม้เจ้าของเห็นแนวเจ้าของหรือเปล่าครับเนี่ย โกยขึ้นมาด้านบนนะครับใกล้แล้วครับผมเนาะถือว่า ใกล้ จะ ถึงมุมแล้วเนาะ อันนี้ ถือว่าเป็น หน้างานที่ ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ ถือว่าทำได้ครับเนาะไม่ถนัดถือว่าทำได้ ตรงนี้ก็สุดแนวนู้นเลยครับตรงนี้ สุดแน่นอนครับตรงนี้เนาะนะขุดรออาจารย์แบงก์ก็ได้ครับไม่เป็นไร ตรงนี้เรา ขุดรออาจารย์แบงก์กันเนาะ แล้วก็จะให้ คันที่ว่างๆก็เคลียร์ริ่งดินไปก่อนนะครับหรือว่าเคลียร์ จะให้เคลียร์ คันบ่อเคลียร์กองดินลงด้านล่างไปแถวนี้จะได้เคลียร์ฝั่งนู้นครับให้จบครับตรงนี้ก็จะดูโล่งเลยแหละครับผมตรงนี้เนาะ ก็วันนี้ฝั่งนี้วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เคลียร์เกือบจบแล้ว ตรงนี้ก็ดูโล่งนะครับตรงนี้ก็เคลียร์เดินเคลียร์ ต้องคนมีฝีมือหน่อย เดินเคลียร์เดินเคลียร์งานเป็นก็จะง่ายครับเดินเคลียร์ไปปาดไปปาดไปก็ จบครับผม ไม้แค่กี่ฟันกันน้อยเหลือเกินเลยทำน้อย นะ ไปแค่ขี้ฟันก่อน ไม้เล็กเกินไปครับ ไม้น้อยหด เด่นเต็มกงจีแล้วเนาะ ถ้าได้ไม้ใหญ่ๆกว่านี้จากกล้องกว่านี้จะแคะง่ายกันเนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าไม่มีทักษะในการตั้งเลยเนาะ บางทีก็ไม่ได้ขับเจ้าคันนี้ประจำเนาะขับในซานี่ก็หรือว่าขับ รถเล็กกว่านี้ก็จะอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่ นานๆขึ้นคันใหญ่ทีก็โอ้โหอาได้เหมือนกัน พอได้ก่อน เอาเท่าที่ได้ก่อนเอาเท่าที่ออกหน่อย นี่ออกพอสมควร ทำความสะอาดมือน้อยล้างมือหน่อยครับเดี๋ยวไม่เป็นโควิดเนาะ นี่ฮะ นี่ อ้าวทำล้มตัวของนั่น อีกหน่อยเหลือนิดเดียวครับ เหลือไม่เยอะครับ ลุ้นไปด้วยครับผมเนาะ คนถ่ายคลิปเนี่ยลุ้น เกรงไปกับเขาครับเนาะ เกรงกับการ control แคะขี้ฟันแคะดินออกจากมือเจ้าของครับเนาะ ถ้าแคะออกดีก็จะได้ทำงานได้เยอะครับโกยดินได้เยอะแล้วก็จะเบาเลยเนาะ ไม่ใช่ว่าโยนไปก็ติดมือเต็ม ออกหมดแล้วครับโอเคครับเนี่ย จกต่อครับ ลุยกันต่อ ดูแกเกร็งเหลือเกินเนาะแกอยู่ด้านในนั่งควบคุมเนี่ยแกจะเป็นคนแบบ ฟึดฟึดฟัดฟัดครับเกร็งเกร็งเหมือนกับ เกร็งขับครับ ก็ไม่เป็นไรน้องๆใจสู้อยู่แล้ว แต่ก่อนก็อยู่นี่เราพาไปลำไม้มาดก็ไปครับอาจารย์ตะเนี่ยไปหมดครับ พาไปลำไม้มาดก็ไป พากลับมาสองชั้นนี่ก็มาครับ ใครให้ไปไหนก็ไปถือว่าโอเคครับไม่งอแงครับเนาะ ทำงานสู้ไปด้วยกัน ไม่งอแง ตั้งลำให้ตรงหรือเปล่าครับ ตั้งลำให้ตรงด้วย ตักดินออกมาก่อนเนาะ จะได้ยืนสบายแล้วก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่เหมาะสม จะได้ยืนและสะดวก control ได้ ไม่กระดกครับ ถ้าไม่หัดก็ไม่เป็นถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ทุกอย่างครับ แต่อย่าลองยาเสพติดครับเนาะหรือว่าลองการทำงานนี่ถ้าไม่ลองไม่รู้ถ้าไม่หัดไม่เป็นเนาะ เขาเรียกว่า ต้องมีทักษะด้วยเนาะ มีฝีมือมีทักษะ เนาะมาดูอาจารย์ ตะเข้ามุมครับว่าจะหาวิธีไหนเข้าเราก็ไม่รู้ เขาขับเป็นก็ต้องดูเขาว่าเขาเข้ามุมยังไง แล้วแต่เขาเนาะ ทำไป ผมว่าน่าจะออกมาใช้ได้เพราะว่าเราจะลงไปด้านล่างครับรูดไปด้านล่างเองมันจะง่ายกว่าที่เรา ดึงดินเราเกลี่ยด้านบนมันจะเสียเวลาครับเนาะอย่างนี้ขุดไปให้ได้แนว ได้แนวเกือบเฉลี่ยกับได้แนวก็ค่อยลงไปด้านล่างแล้วก็ ใช้วิธีการดึงลงล่างง่ายๆครับปื๊ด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 กับวันเดียวจบ หรือครึ่งวันนี่จบเลยง่ายๆครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับการทำงานของเจ้า SK 200 SM ครับ control โดยเจ้าอาจารย์ตะ เนาะ ทำหน้าที่วันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจเราสวัสดีครับ